สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม Hasawa ในคลิปนี้ก็จะมาแนะนำ deck Hermione Granger นะครับ โดยจะเป็น deck สายเวทนะ เรามาดูที่ความสามารถของ Echo ของน้อง Hermione กันก่อนเลยนะครับ โดยความสามารถของ Hermione เนี่ยก็คือ เมื่อเราเล่นเวททุกๆ 3 ใบเนี่ย mana ที่ใช้ในการเล่นเวทใบต่อไปที่เยอะที่สุดที่อยู่บนมือเราเนี่ยจะลดลง 50% ครับ แล้วก็จะลดหลั่นตามระดับของ Echo นะ อย่างถ้าสีทองจะลด 50% สีม่วงก็จะลด 45% นั่นเองครับ แต่ความสามารถยังลดเหมือนกันนะ เอาละ ในเมื่อ Hermione มีความสามารถในการลดค่าร่ายเวทสูงสุดแล้วเนี่ย เราก็จำเป็นที่จะต้องเล่นเวทถี่ๆใช่ไหมครับ ก็ขอเริ่มแนะนำการ์ดใน deck กันเลยนะครับ ใบแรกนะครับโอพักโนก็คือนกน้อยบินรอบตัวนะฮะ เมื่อเราใส่มาเนี่ย เป็นการ์ด2 mana นะครับทำให้เรา trigger ความสามารถของ Hermione ได้ง่ายนะ แล้วก็ damage ค่อนข้างดีครับ โดยใช้แค่2 mana โอพักโนเนี่ยจะ combo กับน้องไม้กวาดครับ ก็คือ Broomstick ใบนี้นะครับ2 mana เช่นกันโดย Broomstick เนี่ยจะบินไปยังเป้าหมายที่เราเลือกนะฮะ ก็คือจะทำให้เราส่งนกไปต่ออีกฝ่ายได้ดีครับ combo นกกับไม้กวาด ใบอีกใบหนึ่งจะเป็น Expulso 2 mana เช่นกันครับตัว Expulso เนี่ย จะเล็งไปตรงที่เราเลือกนะ แล้วก็จะระเบิดกระจายทำให้ สิ่งของรอบๆตัวเนี่ยกระเด็นออกมานะครับ ก็เป็นคาถาที่ดีมากครับใน2 mana นะ เพราะว่า Expulso ทำให้กระเด็น เพราะฉะนั้นจะหยุดพวกการไล่ต่างๆได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นคุกน้ำหรือคูริโอนะที่เราเจอบ่อยๆใบต่อมาจะเป็นหมอกครับเนบูลัสนะ ตัวหมอกเนบูลัสเนี่ยประโยชน์ของเนบูลัสเนี่ยจะทำได้ หลายแบบเลยครับ อย่างหนึ่งคือการ heal นะ ซึ่งจะ heal ไม่แรงมากครับ เพราะเป็นการ2 mana ส่วนอีกอย่างหนึ่งเนี่ยจะเอาไว้หลบได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นหลบ Thunderstorm ของอีกฝ่าย หรือว่าหลบ monster summon อีกฝ่ายนะที่กำลังมาหาเรา ถ้าเราเนบูลัสทันเนี่ยเขาก็จะไม่เห็นเรานะ ต่อมาอีกใบหนึ่งก็จะเป็น Thunderstorm ครับ ใบหลักของ deck เลยนะ ตัว Thunderstorm จะเป็น 6 การ์ด6 mana เมื่อร่ายจะทำการฟ้าผ่าใส่หัวนะฮะแบบสุ่มนะ 15 โบลต์นะ ก็ damage ดีมากครับ แล้วก็ในเมื่อเป็นเวทสายฟ้าเนี่ยก็จะลด heal ได้ด้วยนะครับ ต่อมาเป็นน้องหมาฮะ น้องหมา3หัวนะ แล้วน้องหมา3หัวเนี่ยความสามารถของเขาเนี่ย เขาใช้ 14 mana ก็จริงนะ แต่ mana ของเขาเนี่ยจะลดลง 1 ต่อเวทที่เราใช้นะครับ โดยที่อย่างพูดไปข้างต้นนะว่า Hermione เป็น deck ที่เราสแปมเวทอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นน้องหมาเนี่ยจะเก่งมากๆใน deck นี้เลยครับ เพราะว่าน้องหมาถึกมาก แล้วก็สามารถลงได้ฟรีเลยนะ ถ้าเราเล่นเวทถึง 14 ใบ ซึ่ง deck Hermione ก็ไม่ยากครับ เล่นเวท 14 ใบนะ ต่อมาพูดถึง 2 ใบสุดท้ายนะครับ โดย 2 ใบนี้เนี่ยสามารถเปลี่ยนได้นะ เผื่อใครไม่ถูกใจ แต่ขอแนะนำ list นี้ก่อนนะครับ เพราะผมเล่นวิสแบงเพราะว่าวิสแบงผมเวลเยอะมาก Echo ก็ยังบวกด้วย โดยวิสแบงเนี่ยเป็นการ์ดที่ damage แรงมากๆนะครับ total damage ถึง 700 เลยนะ โดยจะเป็นการไล่พลุไปจุดที่กำหนดนะครับ ซึ่งวิสแบงเนี่ยจะลอยไปช้ามากๆนะ ถ้าเราไม่หยุดอีกฝ่ายเนี่ย จะทำให้เขาโดดไม่เต็มแล้วก็จะไม่แรงครับ เพราะว่าวิสแบงจะแรงที่สุดท้าย ซึ่งเราเลยมา combo กับใบนี้ครับอินเซทัสหรือว่าลูกโป่งลอยนั่นเองครับ ส่วน Infetus ก็จะมี damage นะ แล้วก็มี control duration อยู่ที่ 4 วิเลยนะครับ เมื่ออีกฝ่ายโดนเนี่ย อีกฝ่ายจะลอยเป็นลูกโป่งอยู่ถึง 4 วิเลยนะครับ ทำให้ combo กับ Whizbang ได้ดีมากๆนะ แล้วก็ถามว่าถ้าไม่ใส่ 2 ใบนี้จะใส่เป็นอะไรได้บ้างนะ ก็ใส่เป็นรองเท้านี่ได้นะครับ Portkey นะ เอาไว้เปิดหมอกได้นะครับ แล้วก็เอาไว้ย้าย summon อย่างนกหมาก็ได้ครับ ช่วยเราได้ดีมาก หรือย้าย companion อย่างคาซันดาก็ดีครับ มีนอกจาก Portkey มีอะไรอีก มีนี่ครับโซ่นะ อินคอคลัสนะครับ เอาไว้เล่นกับ Whizbang ก็ได้ครับ เอาไว้รวบนะ แต่โซ่เนี่ยในปัจจุบันอาจจะเห็นคนเล่นน้อยเพราะว่ามีคนเล่นการ์ดแมงป่องเต้นๆเยอะมากครับ ซึ่งโซ่จะไม่สามารถจับเขาที่อยู่บนแมงป่องได้นะ มีใบอะไรอีกไหมที่ใส่ได้ มีนี่ครับ เซ็กทัมเซมป้านะ ก็เอาไว้เคลียร์มอนเป็นหมู่ได้ดีครับ เพราะเมื่อไล่ไปเนี่ยจะยิงชิ่งๆนะ อย่างนี้ฮะ ก็ damage ก็ไม่แย่ครับ 120 นะ หน้าที่9แล้วก็เบาได้3ที โดนทั้ง ground ทั้งแอร์ด้วย มีอะไรอีก มี Incendio ครับ การ์ดสามัญนะฮะ ทุกคนคงรู้ความเก่งอยู่แล้วก็ไล่เป็นวงไฟหมู่นะ damage ดี วงดี ตีทั้งแอร์ทั้ง ground นะ หรือจะเป็นนี่ก็ได้ครับ พิษเขียวนะ สำหรับใครที่ไม่ชอบ golem นะฮะ golem ทหาร ก็เอามาเบรกได้ครับ golem จะแพ้พิษเขียวมากนะ เพราะว่าเดินช้าแล้วก็ทำ damage ได้เรื่อยๆนะฮะ มีอะไรอีก มีเวนทัสผมเห็นคนเล่นอยู่นะ เอาไว้ผลัก golem เช่นกันนะ ที่เห็นนะ มีเมฆครับ เมฆชามก็เอาไว้ตัดฮิวข้างหลังก็เห็นบ่อยเหมือนกันนะ ก็ไม่น่ามีแล้วครับ ผมว่า list นี้ก็ดูดีมากแล้วนะ ถ้าอยากเปลี่ยนก็เปลี่ยนแค่2ใบทางขวาเนี่ยนะฮะ ใครถนัดแบบไหนก็ลองเล่นกันดูได้ ต่อมาขอต่อที่ companion เลยนะครับ companion ใบแรกผมเลือกเป็นคาซันดราโวนะ เพราะว่าเราสามารถตั้งได้ก่อนเลยนะครับ เข้าเกมมาปุ๊บ พอคาซันดราใช้ได้ปุ๊บ เราสามารถใช้ได้ทันทีนะ ทำให้เรามีพื้นที่เล่นนะฮะ อีกฝ่ายก็อาจจะร้อนใจมาเคลียร์ก็ได้ แล้วก็ทำให้ companion ของเราใบต่อไปมาไวด้วยนะ ในเมื่อเราเข้าเกมไปแล้วปุ๊บ แล้วเราใช้เลยนะครับ ก็คาซันดราก็จะยิงมอนนะในวง ทุกคนคงรู้ความเก่งดี ต่อมารอนวิสลี่ก็เป็นการ์ดที่ดีมากครับ ผมเลือกรอนวิสลี่เป็นใบที่2 เพราะว่าเอามาเบรกเกมบุกของเขานะครับ ถ้าอีกเขาเริ่มบุกเมื่อไหร่แล้วเราเห็นว่า mana เขาไม่พอเคลียร์รอน หรือว่าเขาเพิ่งใช้ companion ไปไม่ต้องกลัวไอวี่เนี่ย รอนก็จะสวนกลับได้ดีเช่นกันครับ หรือว่าถ้าใครต้องการเคลียร์มากๆ เราสามารถรอแล้วก็ใช้อินเฟทัสนะฮะ ลูกโป่งเนี่ยเบรกเขาได้ครับ เขาจะใช้การ์ดเคลียร์รอนของเราไม่ได้ในทันทีนะ ไปสุดท้ายผมเลือกเป็น Hermione ครับ ทุกคนคงรู้ความโหดของ Hermione อยู่แล้ว เขาจะไล่เวซ้ำกับเรานะครับ ซึ่ง cooldown 10 วิ combo โหดของ deck นี้เนี่ยก็จะเป็น Hermione คู่กับ Thunderstorm เลยนะครับ ใบนี้นะทำให้เราเล่ Thunderstorm ได้2ทีก็จะแรงมากๆครับ หรือถ้าใครช่ำๆหน่อยเนี่ย จะใช้ Whizbang 2ทีก็ได้ครับลอย Hermione แล้วก็ Whizbang นะ ก็แรงมากเลยครับ แล้วก็ companion ใบไหนแทนได้มั่ง ก็อาจจะเป็นไอวี่ครับ เอามาลบรอนอีกฝ่าย แต่เรียกเราไม่กลัวรอนเท่าไหร่ เอามาลบมังกรก็ได้ฮะ มังกรบินมังกรไข่นะ ไอวี่ก็ดีครับ หรือว่าเป็นแฮกริดก็ได้ครับ เอามาเพิ่มเลือดให้ตัวเองนะ แล้วก็ move ได้ด้วย หรือจะเป็นนี่ครับน้องกราฟไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะ เอามาแทงให้เราครับเพราะ deck เราเนี่ยบอร์ดไม่ค่อยมีนะ มีแค่น้องหมา3หัว มีอะไรอีกไหม ไม่น่ามีแล้ว มีมังกรอาเกาอะฮะ ถ้าใครมังกรอาเกาเลเวลเยอะหรือว่าชอบใช้มังกรอาเกาก็ใช้ได้นะ เพราะว่า Hermione ก็ไล่เวทบ่อยอยู่ครับ แล้วก็ลำดับเนี่ย แล้วแต่ถนัดเลยนะครับ จะเป็นคาซันด้า1หรือคาซันด้า3 Hermione 1ก็ได้นะ อย่างนี้นะ เข้ามาโผล่มาเรา Hermione Thunderstorm ก็ได้ครับ แต่ผมเลือกคาซันด้า1มากกว่านะ เพราะว่าเล่น safe กว่า late game แล้วก็มีการ์ดสวนนะครับ ก็แนะนำ deck จบไปแล้วนะครับ ต่อไปขอตัดไปที่ replay กันครับผม ในส่วนของ replay เนี่ย ผมขอเริ่มที่ นี่ครับ เจอกับเนวิลลองบอททอมนะ คนนี้เขาตัวต่างนะมีมงกุฎแล้วก็การ์ดเวลเยอะครับ เกมนี้ก็สนุกอยู่ครับ ขอ skip ตอน pick ban นะ มาเริ่มกันเลยครับ ช่วงแรกเนี่ยก็ยังรอ mana กันอยู่นะ ถือ mana กันทั้งคู่ อันนี้ผมลอง เป็น Hermione 1ก่อนนะครับ แล้วเราก็ต่อด้วย combo นกไม้กวาดไปครับ อันนี้เขาจะนกมาให้โดนเรานะ แต่เขาใช้ช้าไปหน่อยนึง นี่ผมเคลียร์มือ แล้วเขาจะแมงป่องเต้นพอดี เอ็กโพโซเนี่ยจะหยุดแมงป่องเต้นได้นะ นี่ก็ถือ mana รอผม
Just another exam.
mana พอแล้วก็จัดเลยครับ Thunderstorm 2ทีนะ แล้ว Hermione เราโดน Incendio ไปเกือบตายนะครับ แต่เขาใช้เป็นแฮกิต1นะ
Oh, this isn't what the book said.
Hermione เราโดนชนไปแล้ว ก็ combo เดิมครับ นกบิน เขามังกรมานะ เขาเริ่มจะบุก ผมหักมังกรไปก่อนนะ เรายังไม่พร้อมเท่าไหร่ เล่นนี้ผมยังเล่น Incendio อยู่นะครับ เล่นนี้จะยังไม่มีหมานะ ผมก็ Thunderstorm ไปก่อนฮะ พร้อมนกเคลียร์มือนะฮะ ผมคิดว่ามังกรปัญหามาก แต่ตอนเนี้ยผมอยากจะเล็งที่ตัวเขามากกว่านะครับ เพราะเขาเป็นเนวิลเขาสามารถ heal summon ได้นะ แต่ที่จริง play เนี้ยผมมาตีมังกรให้ตายเลยก็จะดีนะ นี่ผมเล่นพลาดไปหน่อย ผมอยากจะฆ่าเขาด้วย Whiz Bang มากๆตอนนี้ ก็เลยถือ mana รอนะครับ แล้วก็ Thunderstorm เคลียร์ไปครับ หวังว่าจะผ่ามังกรตายนะ แต่มังกรไม่ตายนะ ไม่ผ่าโดนมังกรเลย ผมก็เลยนก เคลียร์ไปครับ แล้วเขาเรียกมังกรตัวที่2ออกมาแล้วนะ จังหวะนี้ผมคิดว่าเขาไม่มี mana ผมก็เลยลอนไปเลยนะครับ พร้อมกับอินเฟทัสกันที่ว่าเขาจะหยุดลอนเรา ผมอินเฟทัสเขาลอยไป เขาเดินหลบ แต่ก็ยังโดนขอบๆครับ เราก็เลย Whiz Bang สวนพร้อมพิเซโดโถม damage ไปเลยนะฮะ เขาก็คูซิโอเคลียร์ครับ ก็คือถ้าเมื่อกี้ผมไม่ลอยเขาไว้อะคูซิโอจะเคลียร์ลอยของเราได้ไวนะ นี่เขาเห็นว่าเราจ่ายของหมดแล้ว เขาก็เลยจะสวนมาก แล้วเราไป mage ด้วยเราไม่จำเป็นต้องกังวลรอนนะ ผมก็เลย Thunderstorm สวนเข้าไปครับ จ่ายไปเรื่อยๆครับ deck เรา นี่ผมเห็นว่ามันจะหนักไปก็เลย Whiz Bang เคลียร์นะ เซโดครับ เคลียร์มือไปก่อนนะ หมอกครับหลบฮิวครับ ผมก็ Thunderstorm ไปอีกรอบฮะ Thunderstorm มีใช้มีใช้ไปเลยนะฮะ จะถือไว้ก่อนก็ได้รอดูเชิงเขาครับ อันนี้ผมอยากจะเล็งเขาเหมือนเดิม คาซันด้าเรามาแล้วนะ เรามีที่เล่นแล้ว นี่ครับลอยพร้อมพลุ แรงมากครับ ก็เลย Thunderstorm ครับตอดเขาไปเรื่อยๆนะ นี่เขาสวนด้วยมอร์ฟอยแก๊ง ก็อยู่ในหมอกเรายังเล่นอยู่ได้ครับ นี่หมอกเราหมดแล้ว ต้องเคลียร์แล้ว นี่ผมถือ mana รอที่จะ Whiz Bang เขาเลยนะ เขาเรียกเขาน้อยมาก เขาโดนรอย Whiz Bang ตายแน่นอน เมื่อกี้เอ็กโพโซเคลียร์ไปนะ อันนี้รอ Whiz Bang ครับ เขาก็โดนแล้วก็ GG ครับ จบไปสำหรับเกมแรกนะ มาครับ มาดูเกมที่2 เกมที่2นี่ผมเลือกมาเป็นเจอแฮกิตนะฮะ เป็นแฮกิตมังกร มาดูกันครับ ข้ามช่วง pick ban ไปนะ เริ่มแรกก็เหมือนเดิมครับ ถือ mana รอทั้งคู่ดูเชิงกันนะ ผมเล่น list นี้เป็นคาซันด้า1แล้วนะ เพื่อที่เราจะได้วน companion ไวๆ แล้วทีนี้ ถ้ามังกรเนี่ยจะชนะคาซันด้านะครับ ก็เลยเลือกเอ็กโพโซมังกรเข้ามาในวงคาซันด้าเราจะได้เคลียร์ได้นะ มังกรข้อเสียไปแล้วนะ นี่ครับ แล้วทีนี้เขาลอนมา เราสามารถอินเฟทัสลอนในวงคาซันด้าได้นะฮะ เพื่อที่จะไม่ให้คาซันด้าเราเจ็บ แล้วคาซันด้าเราก็ตีฟรี เราก็ตีฟรีครับ นี่ครับเขาเสียทั้งมังกรทั้งรอนไปแล้วนะ เกมเขาค่อนข้างตามเขาเลือกที่จะเอเซโดเคลียร์คาซันด้าแต่ยังไม่ตายนะ มานามาแล้วก็ Thunderstorm สวนนะครับ ทีนี้ผมเล่นเป็นน้องหมาแล้วนะ จะได้มีอะไรสู้บอร์ดบ้าง นี่ครับลอย Whiz Bang ไปเพื่อที่จะเคลียร์มังกรนะ ถ้าเราจะ damage ใส่คนนะควรจะ Whiz Bang ตรงกลางคนนะ ไม่งั้นเขาจะเดินหลบพิษสุดท้ายได้ damage เราจะหายไป200เลยนะ หมอกเคลียร์มือเหมือนเดิมฮะให้เขา Monster Book มา เพื่อจะเคลียร์คาซันด้าแล้วเขาก็ทำได้ครับ ในที่สุดนะ ผมเคลียร์มือเฉยๆนะ เพื่อที่จะ Thunderstorm เอาคาซันด้ามาปุ๊บผมเห็นแล้วผมก็เลยรอนสวนไปเลยนะเพราะเขาไม่มีไอวี่ ครับบอมบ็อกกับคาซันด้า และมังกรมาแล้วนะ นี่ผมลอยเบรกไว้นะ Whiz Bang ตามครับจะเคลียร์มังกรนะเหมือนเดิม เขามีค่ามังกร ถ้ามังกรเขาตายเนี่ยเขาก็ต้องรอใหม่เลย เขาเล่นพิกซี่มานะฮะ ผมเล่นน้องหมาบวก Thunderstorm ไปเลยนะฮะบอร์ดเราค่อนข้างหนาจากหมาเลือดเราเยอะมากนะ นี่เคลียร์ Bomb Block นะครับ Bomb Block สำคัญมาก damage แรง มังกรเข้ามาอีกรอบนะ ผมจะรอที่ลอยและ Whiz Bang นะฮะเพนี้ ตัดไปครับแรงมากๆนะถ้าติด นี่เขา low แล้วแล้วเขาเลือกที่จะฮิวมังกรนะฮะผมก็เลยจะฆ่าเขาให้ไว ที่สุด
Just another exam.
ก็เลย Hermione Thunderstorm เป็น companion ไปที่3นะ ผมคิดว่าเขาทน damage เราไม่ไหวแล้วนะแต่เขามีแฮกิตนะฮะ ก็เลยต้องสู้กันอีกหน่อย ให้ผมรีบ Whiz Bang ไปนิดนึงนะเพราะว่าผมจะหวังให้ Hermione Whiz Bang กับเราแต่ Hermione ตายก่อน ต้องเรียกว่าช้าไปสิเพลงนี้พลาดนะฮะ ก็เลยนกเพื่อที่จะเคลียร์มังกรแล้วก็ Thunderstorm ต่อครับ ตัดฮิวจากแฮกิตด้วยนะ นี้บอร์ดเราตามแล้วฮะ ค่อนข้างลำบาก แต่เขาก็ low อยู่ฮะเหมือนเดิมเขาเลือกที่จะฮิวตัวเองแล้วนะครับ อันนี้ผมรอ Whiz Bang แล้วนะ แต่เขาเดินหลบครับเขารู้ว่าเรา รอล่อเขาอยู่ บอร์ดเราตามค่อนข้างมากครับตอนนี้ แต่เลือดเขายัง low เหมือนเดิมไม่เปลี่ยน ผมก็เลยรอที่จะสวนไปที่เขาอีกรอบหนึ่งนะ ก็เดินหนีเคลียร์ไปครับแต่เขาเดินเข้ามุมนะหลบไม่ได้อยู่แล้วก็เลยตายไปครับ GG มาครับเกมสุดท้ายนะเกมนี้เจอกับ HarryPotter นะ เกมนี้ค่อนข้างสนุกเลยครับเป็น deck สายเวทเจอกันนะฮะ ข้ามช่วง pick ban เดิม เหมือนเดิมครับ เริ่มเกมมายืนดูเชิงทั้งคู่
Just another exam.
เขาโผล่มา Hermione เลยนะ ค่อนข้างแรงครับแฮร์รี่ แล้วเขา Speedify มา เราเจ็บค่อนข้างมากนะต้นเกม เขาได้แฮร์รี่เขาเล่นเวทน้อยอยู่แล้วนะ ไม่เล่นเวทค่าไล่น้อย
This isn't what the book said.
นี่เราก็เลยสวนด้วยรอยวิสแบงเหมือนเดิม combo เราค่อนข้างแรงครับ นี่ผมก็ยืนดูเชิง ผมกลับไปฮิวให้คาซาด้านิดๆหน่อยๆ หลบ Snowball ครับ คาซาด้าเราตายไปแล้วนะ ผม Thunderstorm ไปเลยนะ ทันทีที่ได้มา สามมานา มันก็เล่นเวทต่อเคลียร์มือลดค่าลายไปเรื่อยๆครับ Whiz Bang เหลือ4แล้วนะ ผมก็รอที่จะเล่น combo ลูกโป่ง Whiz Bang เหมือนเดิม เขาอินเฟทัสมากรเกามานะ ผมก็เลยเลือกที่จะลอยมาเลยในเมื่อเขาเป็นแฮร์รี่เขาคงไม่มี summon ก็รอที่จะลอย Whiz Bang ครับ แต่เขาเดินนะ อันนี้พลาดเลยฮะ ต้องใช้ให้ดีกว่านี้นะ นี่ครับ Speedify ลอยมาโดนเรานะ Spotify มันแรงมากนะ ถ้าเราโดนชน อันนี้เราค่อนข้าง low แล้วครับ เราค่อนข้างเสียเปรียบทั้งบอร์ด ทั้งเลือดเลยนะ ผมก็รอ combo เดิมฮะ อันนี้เดินหลบไม่ทันนะฮะ อินเฟทัส Whiz Bang ครับ combo สุดแรงของเรา ตึ้มเขาเหลือแค่50แล้วนะ นี่กดดันทั้งคู่ ผมก็เอ็กโพโซไป ตึ้ม เกือบแพ้ครับ GG ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ deck Hermione การเล่นของผมก็จะเป็นการเล่นของช่วง rank 8,100 ขึ้นไปนะ ก็ยังอาจจะยังไม่ช่ำมากยังไม่เป๊ะ 100% นะครับ ก็ค่อยๆฝึกกันไปนะ แล้วก็สุดท้ายนี้ถ้าใครชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ก็รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ